สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมช่องกานดามาแล้วนะคะ วันนี้กานดาก็จะมีไม้ rare item อีกหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งเป็นไม้ rare item ของไทยเราเองนะคะ มาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รู้จักกันนะคะ เดี๋ยวไปรับชมข้อมูลกันเลยดีกว่านะคะ และก่อนที่ทุกๆคนจะไปรับชมข้อมูลดีๆจากกานดานะคะ กานดาก็ต้องขอฝากให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากกานดาด้วยนะคะ และไม้แรวันนี้ที่กานดาจะมาแนะนำให้รู้จักนั้นก็คือ alocasia fornicata นั่นเองค่ะ เป็นไม้ rare item ซึ่งหายากมากๆ ซึ่งรู้จักกันเฉพาะกลุ่มนะคะ เฉพาะกลุ่มคนที่สะสมเท่านั้น แต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะคะ กระแสก็มาแรงมากพอสมควรนะคะ ในปัจจุบันนี้ และ fornicata นะคะ ก็ถูกจัดอยู่ในตระกูลของ alocasia นั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่จะถูกค้นพบทางภาคตะวันออกของไทยนะคะ หลักๆเลยก็จะมีอยู่ สาม จังหวัดนะคะ ที่ตอนนี้ได้มีการค้นพบกันอยู่มากนั้นก็คือ จังหวัดจันทบุรี ชลบุรี แล้วก็ตราดนั่นเองค่ะ พอ fornicata นะคะ เริ่มเป็นที่รู้จัก ตอนนี้ก็เริ่มมีการตั้งกลุ่มสำหรับคนที่ชื่นชอบ fornicata โดยตรงแล้วนะคะ และตอนนี้ก็ยังมีการออกชาร์ตจำแนกการด่างไว้แล้วนะคะ คร่าวๆ แต่ยังไม่เป็นทางการนะคะ และนี่ก็คือชาร์ตของ อ่าการจำแนกการด่างของเขานะคะ หลักๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะมี White Color นะคะ หรือด่างขาวนั่นเองค่ะ แล้วก็ Golden Color นะคะ ด่างทอง Yellow Color ด่างเหลือง Green Color ด่างเขียว Striae Clear หรือว่าลายสเตียนะคะ แล้วก็วากิวค่ะ โอกินาวา แล้วก็ Marble นั่นเองค่ะ หรือลายหินอ่อนนะคะ และต้นที่เป็นภาพตัวอย่างในคลิปนี้นะคะ ก็คือด่างขาวนะคะ ส่วนอีกหนึ่งต้นนั้นก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นลายอะไร เพราะว่าเขายังไม่มีในชาร์ตนะคะ ซึ่งเป็นต้นของคุณทัศน์วีรยุทธ์นะคะ กันดาก็ต้องขอบอกก่อนว่าที่กันดาได้มารู้จักกับ fornicata ก็เพราะว่าพี่ทัศน์นะคะ เป็นคนแนะนำให้กันดาได้รู้จักก็ต้องขอขอบคุณพี่ทัศน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องราคานะคะ ในเรื่องของราคาขึ้นชื่อว่าไม้แรนะคะทุกคน ซึ่งเป็นไม้ที่หายากมาก และก็มีน้อยมาก ราคาจึงสูงพอสมควรนะคะ ราคาสตาร์ทเริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือหลักแสนไปจนถึงหลักล้านนั่นเองค่ะ ซึ่งกันดาก็ต้องขอยกตัวอย่างนะคะ ต้นของคุณทัศน์เองนะคะ ก็คือด่างเหลืองนะคะ ตอนนั้นกระแสของ fornicata ยังไม่มาแรงเท่าทุกวันนี้นะคะ ตอนนั้นคุณทัศน์ได้ขายไปในราคา หนึ่งแสนกว่าบาทนะคะ ซึ่งกว่านี้เท่าไหร่กันดาก็ไม่ทราบแน่นะคะ แต่ก็ตอนนี้พอกระแส fornicata เข้ามาเยอะๆ เอ่อ เริ่มเป็นที่รู้จักนะคะ ก็ได้มีการปล่อยต้นลูกไปแล้วนะคะ ต้นแค่ประมาณหนึ่งคืบนะคะ ทุกคน สามถึงสี่ ใบ ปล่อยไปในราคาถึง สี่หมื่น บาทเลยนะคะ และถ้าพูดถึงเรื่องการขยายพันธุ์นะคะ แน่นอนค่ะทุกคน fornicata เขาถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ alocasia นะคะ ซึ่ง alocasia ส่วนใหญ่นั้นก็คือการขยายพันธุ์โดยการให้ไข่และหน่อนั่นเองค่ะ และยังมีอีกหนึ่งวิธีนะคะ นั่นก็คือการเพาะขยายพันธุ์จากเมล็ดที่ได้จากฝักของเขานั่นเองค่ะ แต่กว่าที่เราจะได้ฝักเมล็ดก็ไม่ใช่เวลานิดเดียวนะคะ ทุกคนก็ใช้เวลานานมากพอสมควรเลยนะคะ แต่การรอมันก็คุ้มค่าใช่ไหมคะ เพราะว่าหนึ่งฝักนั้นมีเมล็ดเยอะแยะมากมายเป็นพันเมล็ดเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสำหรับไม้ rare item ที่กันดาได้มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก อย่าลืมนะคะ น้องเขาชื่อ fornicata เป็น alocasia วันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ กันดาก็ต้องขอฝากช่องกันดามาแล้วนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันดาด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากกันดา เพราะกันดานั้นยังมีไม้ rare item บอนนาไทยลายสวยๆ มาแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้จักกันอีกหลายตัวแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้กันดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ